เจาะลึกฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ใครกล้าทุ่มบ้าง แฉเอ็มบั๊ปเป้เรียกเงินก้อนโตแลกย้ายทีมซัมเมอร์นี้ มาร์ก้าสื่อของสเปนตีข่าว คีลิยัน เอ็มบั๊ปเป้บอกกับทีมที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพว่าต้องยอมจ่ายเงินให้เขา 240 ล้านยูโรต่อปี หากอยากให้เขาย้ายทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เลย หลังอนาคตของเจ้าตัวยังเป็นประเด็นอยู่เรื่อยๆ คีลิยัน เอ็มบั๊ปเป้กองหน้าคนดังของปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีลีกเอิงฝรั่งเศส เรียกค่าเหนื่อยโดยรวมจากทีมไหนก็ตามที่อยากได้เขาไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นจำนวนปีละ 240 ล้านยูโร ประมาณ 9,120 ล้านบาท ตามรายงานของมาร์ก้าสื่อชื่อก้องของประเทศสเปน เอ็มบัปเป้จุดประเด็นร้อนด้วยการบอกว่าจะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาที่อยู่ในเงื่อนไขของตัวเองกับเปแอสเชนั่นหมายความว่าหากไม่มีการเจรจาต่อสัญญาระยะยาว ได้แล้วนักเตะชาวฝรั่งเศสก็จะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงช่วงปีหน้า ซึ่งนั่นทำให้ไปสู่กระแสข่าวปารีสอาจจะหาทางโละเขาให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่เรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลคือ 2 ทีมที่มีข่าวกับเขามากที่สุด ทั้งนี้มาร์ก้าบอกว่าเอ็มบัปเป้ไม่ถึงขั้นปิดโอกาสที่จะย้ายทีม แต่เขาก็เรียกร้องค่าเหนื่อยแบบรวมออปชั่นต่างๆ แบบสูงลิ่ว โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าลิเวอร์พูลไม่พร้อมที่จะให้เงินมากขนาดนั้น ขณะที่เรอัลมาดริดก็จะไม่ดึงเอ็มบัปเป้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แน่ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ NUT111 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา